เต่าฮึมเย้เออจะมาซื้อยังเต่าฮึมปลาทูยักษ์แก๊เสิบยักษิโดปลาต้มเงินจบปลาทูซื้อเท่ไร่ปลาทูเพป็นไงซื้อจักพันปลาทูถุงหนึ่งถุงหนึ่งจักพันปลาทูถุงหนึ่งสิบแปดสิบแปดยักษ์แก๊เสิบไรเป็นไงฮะพันยักษ์แก๊เสิบจะไปใส่ยังข่วยเสรตาข่วยแล้วมียังอีกแน่ มาตมือนจพันตะมือนสิบสิมียังอีกมัเท่าไหร่บ่มัดแล้วเนาะ่เอิ่นพวกคู่ถามดีแน่ําเลขบวกบาง่ายงเลขบวกหนึ่งบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่สอง1บวกสองสี่บวกสี่แปดบวกแปดสิบหกสกบหกสามองสามบสอก เนาะสามจุดสอ,องบอกสามจุดสองเป็นหกสิบสี่เกี่ยวไปเด้อเมื่อไนปกู้เชียวมาถุยสามจุดสองสามจุดสองเป็นหกสิบสี่เออบางชุดนี่พยายามเด้ดอบางสามเด้อเอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพิ่มในเด้อพี่น้องเอ่อพอมีกำลังใจเก็บคลิปต่อไปโดนเติมเนาะพี่น้องบ่ได้พยวต่อเพิ่มมื่อีนพอ่อเราเขามาซื้อยา สื่อ,อยาไปปวดตาขวยเนาะเอากระชิมิสำนี้นาะพี่น้องนาอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เตอร์เมอร์เด้อบายบายบ๊าย